เพิ่งเจอกันเองเนาะ ตะบุง
เออ หลายงานนะ
รับงานเลยเนาะ
<laughs>
แนวเมคอัพ เขียนข้างล่าง
ให้เข้ากับมันเยอะเลยเข้ากับธีมนะเธอมีดอกไม้ฉันก็มีดอกไม้
ใช่ แล้วมาคู่กัน
ขอบคุณครับ
อ่ะพร้อมนะคะพร้อมนะคะ
ครับ
อ่ะรู้สึกไงบ้างงาน fan meeting คู่ครั้งแรกในชีวิตของเรา
ครั้ง
ครั้งแรกในไทยเรียกว่า
แรกในไทยครั้งแรกในไทย
ครั้งแรกในไทย
ครั้งแรกในไทย
ก็นะครับขอบคุณช่อง3ครับผมที่แบบจัดงานหมากคิม
ใช่
Garden of Love
Garden of Love
นะครับก็ธีมในวันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นสวนดอกไม้ดอก
นี่ก็เป็นแบบตามคอนเซ็ปต์แบบคิดเอง
ไม้
ใช่เพราะว่าเราชอบแบบชอบสวนอะไรแบบดอกนี้ด้วย
นะฮะ รู้สึกประทับใจมากดีใจนะครับที่เรายังแบบเขาเรียกว่าอะไรมีแฟนคลับที่เหนียวแน่นแล้วก็
ใช
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาก็ยังอยู่วันนี้ก็เห็นแบบหน้าคนที่แบบคุ้นๆกันเยอะมากเลยนะ
่ ใช่ อ่ะใช่
ครับผมมันเหมือนกลายเป็นครอบครัวไปแล้วแบบที่เห็นกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับที่แบบสละเวลามานะคะเพราะว่าก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เหมือนกัน
ใช่ เออ ใช่ใช่
คิดว่าน่าจะเจอสักแบบ10 คนเลย
มีแต่กรีด10 คน
เออแต่ก็
มีคนบอกว่าเหมือนมีงานฉลองแต่งอีกรอบ
น่ารัก
งานแต่งอีกรอบ
แต่งงานเสร็จกี่โมง
เหมือน after party เพราะว่าเราก็มีธีมดอกไม้แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนชุดด้วยอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่แต่เราคงไม่ใส่สร้อยมุกแล้วตอนนี้
ธีมต่างๆอะไรนี่คิดเองหมดเลยไหมคะว่าต้องเป็นแบบ Garden of Love เพลงเพลิง
ใช่เนาะใช่เขาก็ส่งเล็บมาแล้วก็เราก็แบบไม่เอาดีกว่าเราขอธีมนี้ดีกว่าแน่ๆเสนอเขาไปอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ง่ายแล้วก็ตรงคอนเซ็ปต์เขาพอดีเนาะครับ
คิดเองค่ะ ใช่ อืม ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ร้อนด้วยค่ะด้วยสถานที่คือแอร์ฉ่ำมาก สถานที่ดี
ดีไม่เอาดอนะ
ใช่
ฝนไม่ตกนะ ที่นี่ขอบคุณที่นี่ขอบคุณคุณลีดด้วยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แฟนๆบอกว่าจัดเดือนละ2 ครั้งยังได้เลยไหว
โอ้โ
โอ
ไหมคะ
ห
้
จริงหรือเปล่าแฟนคลับจะมาหรือเปล่านะ
แฟนคลับมาไหวหรือเปล่า เพราะว่า แฟนคลับก็ ไม่ใช่เด็กๆ เราก็อยู่มานานแล้วเนาะแล้วก็
แต่จริงๆก็ถือว่าเขา
ปีละครั้งก็โอเคนะ
ก็ถือว่าเขาเรียกว่าเปิดงานเพราะว่า นี่ก็เป็นครั้งแรกในไทยเราก็อยากจะให้มีครั้งต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปไหนกันดีไปทำอะไรกันดีเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
มีแผนยังไงบ้างหรือยังแฟนคลับเดี่ยวแฟนคลับคู่ครั้งต่อไปยังไงไหมคะ
ก็มีแบบ ดูไว้เหมือนกันเนาะว่าอาจจะมีแบบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวดู การตอบรับของรอบนี้ก่อนแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไง
ใช่ถ้าไม่มาก็เอาอะไรมาแจก แจกเลยแจกฟรีแจกบัตรฟรีอะไรเงี้ยเชิญทุกคนเลย
แต่ครั้งหน้าต้องโหนสลิงลงมาเหมือนที่บอกแล้วนะ
นั่นแน่เหมือนสลิง
แล้วก็ร้องเพลง70 เพลง
เป็นนักร้องไปแล้วนะ
เออ
สนุกดีสนุกดีวันนี้นะ
สนุกมาก
ชื่นใจอ่ะชื่นใจเราได้ยินเสียงกรี๊ดได้มาเจอพี่เอกกี้เป็นพิธีกรอีกต้องขอบคุณพี่เอกกี้ด้วยนะที่แบบบิวแฟนคลับแล้วก็ทำให้มีส่วนร่วมไปในงานด้วยนะ
ใช่ ใช่
มีตัว secret ด้วยวันนี้ค่ะได้ลูกครอบครัวด้วย
อ้าว
ใช่เกือบมาไม่ทันแล้ว
เกือบมาไม่ทัน
เขาเป็น
ลูกชายลูกชาย
วางแผนไว้ไหมยังไงว่าแบบจะเอาน้องมาในงาน
finale
fan meeting คู่ด้วย
วางแผนไว้แล้วค่ะแล้วก็บอกให้แบบ พี่ๆไปรับตอน บ่ายสามน้องให้มาถึงที่นี่ตอนบ่ายสามค่ะปรากฏว่า ยังไม่ออกไปไหน <laughs> ก็ late นิดนึงค่ะแต่ว่า
ปรากฏว่าลืมบอก
ลืมบอก ก็ late นิดนึงแต่ว่าก็มาทันเนาะ
มาทันตั้งใจไว้ว่าอยากให้มาได้มาเจอเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะอยากให้มีอะไรแบบเซอร์ไพรส์จริงๆครับผมใช่ให้ไปดูการเจริญเติบโต
ใช่
ของแฮร์รี่ด้วย
แล้วจะบอกว่าพอแฮร์รี่ออกมาเสียงกรี๊ดดังกว่าเราอีกนะ <laughs> เสียงกรี๊ดดังมาก
ตอนนี้แบบโตมาก ใช่ ใช่ ใช่
ทำได้ดีนะมาถึงปุ๊บแล้วแบบนั่ง
ทำได้ดีนะ
ไม่ตื่นเวทีไม่ตื่นคน
เปล่าผมหยิกอยู่ผมหยิกอยู่นั่งนั่ง
Amazing เหมือนกันนะ
ถ้าดื้อส่งไปให้ป้าแอนเลยนะ ส่งไปให้ป้าแอนเลี้ยงเลย
ไม่เลย ไม่ได้ส่งวัดนะให้แบรนด์น่ากลัวกว่า
ให้พี่แอน
ให้อยู่กับแอนดี้
เลี้ยงเลย
ให้คะแนนลูกยังไงบ้างคะว่าแบบการออกสื่อครั้งแรกของเราเป็นยังไง
โอ้ยน่ารักมากน่ารักมากไม่ตื่นเลย
น่ารักตอนแรกคิดว่าเขาจะวิ่งลงไปแน่เลย
จะแบบหางจุกตูดอะไรอย่างเงี้ยดูชอบเลย
เออ แต่ก็ดูแบบสักพักสักครั้งเริ่มกินดอกไม้บนเวทีอะไรเงี้ยก็
ดูชิลเริ่มชิล
โอเค
คนเห็นได้หมดเลยค่ะมีการทำทาร์ตไข่ด้วยที่อยู่หลังบ้านใครเป็นพ่อบ้านแม่บ้านทำหน้าที่
โอ้ช่วยกัน
ส่วนใหญ่เราช่วยกันนะคะอย่าง
ช่วยกันผมก็เป็นคนทำเละเหมือนบนเวทีแหละครับใช่ไหม
ใช่พี่หมากจะทำอะไรที่สวยงามไม่ได้เลยจะทำเละ
เฮ้ย
ขนาดแบบป้ายอย่างเงี้ยคิมต้องเป็นคนทำหน้าที่นั้นตลอดป้ายให้สวย
ใช่
งานละเอียดอะไรเงี้ย
ก็ถูกแล้วถูกต้องแล้วไงก็ผู้หญิงผู้หญิง
แล้วเมื่อกี้คือตั้งใจเหรอที่ทำให้
ว่า
หล่น
หาซีน
ก็จะช่วยไอเราก็จะช่วยหยิบมาใกล้ๆดันหล่น
เละเลย
ดีทาร์ตไม่แตก
ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมแต่หน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง
ไปกองค่ะมีการทำข้าวกล่องที่หมาไปกอง
โอ้เขากล่องไม่ขนาดนั้นครับยังไม่ตื่น
ฮะ
ฮะ
อะไรนะไม่ได้ยิน
ถามว่าทำข้าวกล่องไปให้พี่หมากกินในกองไหม
อ๋อไม่ไม่
ไม่ครับ
ไม่
ไม่ครับข้าวกองอร่อยอยู่แล้ว กินข้าวกองไป
อืม
ค่ะละครยังจะมีละครคู่หรือว่าผลงานอะไรยังไงบ้างของเรา
ก็มีผลงานให้ชมกันแน่นอนนะคะยังไม่หายไปไหนนะคะตอนนี้รอบทอย่างเดียวเลยว่าเมื่อไหร่จะเสร็จอะไรเงี้ยก็พร้อมเปิดกล้องเลยทันทีค่ะ
ใช่
งานคู่เหรอคะ
งานคู่
เป็นละครคู่ไหม คู่ไหมคู่ไหมเปิดได้
ไม่
ไม่มันมีที่คู่ด้วยแล้วก็ไม่คู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เดี๋ยวรอชมกันเพราะว่าปีนี้เราก็ยังจะต้องเขาเรียกว่าอะไรทำงานแล้วก็สรุปในท้ายปีนะครับเนาะ ส่วนของผมก็ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ก็รอดูผลงานในปีหน้า ใช่
ค่ะ
มันเป็นหนังละคร
ใช่ถ่ายอยู่
ตอนนี้
พูดได้แค่นี้ใช่ครับ
มีผลงานที่ถ่ายอยู่พูดได้
ใช่มีผลงานที่ถ่ายอยู่
ก็รอ
เราเปิดกล้องค่ะก็อย่างที่บอกว่าทำงานเปาะแปะไป
รับไปแล้ว
ตอนนี้ รับไปแล้ว
ปอแปะเออ
ก็จะมีงานแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยค่อนข้าง บ่อยไม่รู้เหมือนกันทำไม <laughs> ช่วงนี้ไปต่างประเทศบ่อย
มีแนวไหนที่อยากเล่นเป็นพิเศษไหมคะ
มีคนนี้
อยากเล่นแนวไหนหรอ ไม่รู้ก็จริงๆก็
เล่นมาหมดแล้ววะ
เล่นมาหมดแล้วอ่ะเหลือเนี่ย
เนาะ
ก็คงคิดว่าทางเรามันตลกอ่ะ
comedy เหรอครับ
comedy เนี่ยง่ายสุดละ
คิดถึง comedy
คิดถึง comedy ใช่ค่ะ
คิดถึงกองถ่ายแล้วด้วยล่ะนะ
ก็คิดถึงใช่ใช่อยากเปิดแล้วเหมือนกัน
อยากเปิดเนาะ
ตอนนี้เหมือนเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
โอ้โห
รู้สึกยังไงบ้างเหมือนเราเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
ก็
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไง
ก็ ดีใจที่ช่องได้ มี gen ใหม่เขาเรียกว่า gen ใหม่ได้เข้ามา support ได้มาช่วยเหลือแล้วก็ได้มาสร้างสีสันให้กับช่องเรานะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่า
ใช่
นานมาแล้วนะที่แบบไม่มีอะไรแบบนี้เราก็เห็นแล้วก็แล้วนี่เรากลายเป็นอีกรุ่นหนึ่งไปแล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจที่น้องๆได้มีโอกาสเข้ามาแล้วก็ได้ เขาเรียกว่ามีผลงานให้ได้แฟนๆช่องสามติดตาม ต่อไปครับผม
ใช่
เห็นน้องๆเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ
ดีหน้าตาแต่ละคนแบบจิ้มลิ้มสดใสมาก
น่ารักแล้วก็ได้เจอตัวจริงด้วยก็น่ารักด้วย
ดูแล้วแบบ มันน่าดูอ่ะ น่าดูน่าดูใช่
อ่ะหมอหลวงเตรียมจะกลับมาออกอากาศอีกแล้วนะคะ
จริงปะเนี่ย
อ้าว
ใช่ค่ะ
ยาเมื่อกี้เลย
รู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะวัน
หมอหลวงหรือว่า
จันทร์ถึงวันศุกร์ หมอหลวงค่ะ
ทองเอก หมอหลวง
หมอหลวงนี่คืออันล่าสุด
นี่ก็
อัน
นะ
เซอร์ไพรส์ไป
ล่าสุด
อ๋อล่าสุด
ว่านี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่ไหม
สะพ้ายไม่รู้ค่ะก็ดีใจค่ะที่กลับมา
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์กี่โมงอะคะ
ใช่ 1 ทุ่มเริ่มวันอังคาร1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มก็คือพรุ่งวันอังคารนี้แล้วแหละ
อ๋อละครเย็นเลย ก็ฝากชมกันอีกรอบนึงด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็อยากให้ติดตามชมค่ะเป็นละครที่มีสาระสนุก
นี่
แล้วก็ดูสบายๆค่ะ
ครับ
อังคารที่16นี้แล้วค่ะ
อังคารที่ 16 นี้แล้วนะคะตอนเย็นประมาณ 1 ทุ่มนะคะก็ฝากชมกันด้วยนะคะหมอหลวงค่ะ
หมากชอบอะไรในบทบาทของคิมในเรื่องนี้
ก็ตลกเหมือนเดิมอ่ะ
ได้ดู
ก็นั่งดูด้วยตลอด
นักเรียนแพทย์ที่ย้อนยุคกลับไป
ไม่ดูสิผมก็ดูแล้วก็เห็นแต่ความสดใสอยู่ในจอ ตาโตๆผู้หญิงสวยๆตาโตๆหน้าจิ้มลิ้มตัดผมสั้นนั่งอยู่ในจอใส่ชุดไทยอะไรเงี้ยก็แบบน่ารักดีก็เห็นอยู่แค่นั้นเลย
พี่โอล่ะ
พี่โอก็พี่โอไงพี่โอ พี่โอ
พี่ไทย
พี่โอก็น่าดูอยู่แล้วเขาถนัด comedy
ใช
นะเขาเล่นดีพี่ปอยอย่างเงี้ยทุกคนแหละนะมันเป็นสีสันแล้วก็
่ เรื่องนี้พี่พลอยไม่ได้
เล่น
หมอหลวงเหรอ
เล่นเป็นอีก
อ๋อเล่น
เล่นเป็นแฝดด้วยโอ้ดูหรือเปล่าเนี่ย
สรุปใครเล่นเรื่องนี้
โอ้
เล่นหรือเปล่า
เล่นหรือเปล่าเนี่ยดูหรือเปล่า
เป็นตำสน
เห็นไหมเห็นไหมเป็นแฝดด้วยนะฮะ
ลืมไปแล้ว
เล่นไปแล้ว
สนุกสนุกเรื่องนี้สนุก
มีงานละครอะไรหลายเรื่อง โครงการทายาทที่พ้นถึง2 ปีเลยไหมคะหรือ
ยังไงนะอ๋อทายาท
ทายาทเนี่ย
ก็เนี่ยแฮร์รี่ค่ะ
เอาแฮร์รี่มาก่อน
ลูกชาย
อ๋อมีลูกชายแล้ว
มีลูกชายแล้วก็เลี้ยงลูกชายไปก่อน น้องสีขา
คือเราไม่ซีเรียส
ใช่เดี๋ยวก็ต้องรับงานถ่ายละครอะไรกันอีกเดี๋ยวหาเวลาอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แน่นอน
เลื่อนอย่างนี้จะมีเพิ่มมากขึ้นไหม
จริงๆไม่ได้เลื่อนเราก็ตามแผนเนาะใช่ไหม
ตอนนี้ยังตามแผนอยู่ค่ะแต่ถ้ารู้สึกว่ามันเร็วไปก็อาจจะเลื่อนเนาะเพราะว่า
ยังเที่ยวไม่ฉ่ำเนี่ย
เพราะว่ามีโครงการจะไปฮันนีมูนอีกใช่ไหมคะ
plan เราค่อนข้าง ฮันนีมูนยังไม่จบ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
แต่งงานก็ยังไม่จบ
ประเทศไหนคะ
นี่
จบเพอจบเพอ
ประเทศต่อไป
ค่ะ
ประเทศต่อไปประเทศไหนคะประเทศต่อไป
ประเทศต่อไปอะคะ คงจะไปทำงานค่ะแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าค่อยกลับไปฮันนีมูนอีกรอบเดี๋ยวครบรอบแต่งงานอ๋อวันนี้วันที่14ใช่ไหม
เอานี่14
เราแต่งงาน14 กันยา
อีก 2 เดือน
อีก 2 เดือนก็ครบรอบแต่งงานแล้ว
ใช่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่างานเฉลิมฉลองครบรอบเหมือนกันนะนะ2 เดือน
บังเอิญมากจริงแล้วบังเอิญมาก
มีความสุขอะนะ
นะ
คนฮันนีมูนจะน้ำหนักขึ้นบ้างคะ
น้ำหนักขึ้นบ้างไหมคะ
ขึ้นค่ะ
ขึ้นค่ะ
ขึ้นตั้งแต่ฝากไข่แล้วค่ะ
นั่นแหละค่ะตามนั้น happy happy ครับ
แต่ว่า
ก็คือช่วยกันกินตลอดลดไหมคะหรือว่า
ลดไหม
ก็ลดอยู่เนาะก็คือเราก็กินแล้วก็ออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งอยู่ค่ะ
อย่างบ้าคลั่ง
เพราะว่าเราชอบกิน
พี่โอแล้วก็กิน
ใช่ ครับ happy
ค่ะ เนาะขอบคุณมากคิมค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใส่ ใส่
จะเป็นใหญ่ โอเค ครับ
กล้องกลางหน่อยค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะเดี๋ยวเคลียร์โต๊ะ
โอเค